ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะฮะ วันนี้ Tractor BOYz ก็มาขอนำเสนอสาระดีๆ และความรู้ดีๆเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งครั้งนะฮะ ซึ่งรอบนี้จะมาให้ดูถึงรถแทรกเตอร์ John Deere ห้าสามหนึ่งศูนย์ หรือ John Deere ที่มันเป็นเครื่องรหัส สามศูนย์สองเก้า นั่นเองว่า ในการจะ maintenance เครื่องยนต์ มันมีองค์ประกอบหรือส่วนประกอบอะไรบ้างในตัวรถหรือทำง่ายยากอะไรแบบไหนเดี๋ยวเรามาลองติดตามชมในคลิปกันดีกว่านะฮะ ก่อนอื่นเลยรถข้างหลังผมคันนี้เป็น John Deere ห้าสามหนึ่งศูนย์ ที่กำลังจะทำการฟิตเครื่องใหม่ ซึ่งผมจะมาดูว่าส่วนประกอบของการฟิตเครื่อง John Deere นั้นมันราคาประมาณไหน อะไรแบบไหน ยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาลองติดตามชมกันดีกว่า เนี่ยผมมาให้ดูสภาพเครื่องก่อนในการที่จะ ทำเครื่องนั่นเอง คันนี้เครื่อง เอ่อเครื่องภายในค่อนข้างยับเยินนะฮะ พวกลูกสูบปลอกสูบค่อนข้างยับเยินแล้วให้ดู นี่คือสภาพของ อ่าเสื้อสูบที่มันมีรอยนะฮะ ดูรอยเห็นชัดๆเลย เห็นได้ชัดเลยว่ามันมีรอย นะฮะ แล้วก็ ในส่วนของลูกสูบก็คือ สูบตรงกลางมันไม่เหมือนกัน นะ สูบนี้บุ๋ม สูบนี้บุ๋ม แต่สูบนี้มีติ่งนมออกมานะฮะ ดูฮะ สูบนี้ฮะสูบกลางมีติ่งนมเห็นรอยของ ปลอกสูบไหมครับว่ามันเป็นรอยชัดเจนทำให้คันนี้ ต้องมาฟิตเครื่องกันใหม่นั่นเอง นะฮะ <coughs> อ่ะปิดไฟ คันนี้ก็เลยต้องมาฟิตเครื่องกันใหม่นั่นเองนะฮะแล้วเรามาดูส่วนประกอบของ อ่า อุปกรณ์อะไหล่ของ John Deere ว่า มันมีอะไรกันบ้างนะฮะ มาตรงนี้เลย อันนี้คือ มันเป็นจะเป็นชุดของเขาเลยนะฮะ คือ John Deere มันจะดีอย่าง เนี่ย John Deere มันจะดีอย่างนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ถุงมือก่อน คือ John Deere มันจะดีอย่างหนึ่งนะฮะก็คือเขามีชุด kit set ที่มันเป็น ชุด maintenance ของเครื่องยนต์ไว้ให้นั่นก็คือชุดนี้เลย กล่องกล่องนี้นั่นเองนะครับกล่องนี้จะประกอบด้วยอะไรบ้างเรามาเปิดกันเลยดีกว่า ตอนนี้จะประกอบด้วย O-ring สามตัวนะฮะ O-ring ตรงที่ปลอกสูบสามตัว แล้วก็กล่องนี้ นั่นก็คือ เอ๋ ขอคัตเตอร์หน่อย อ่าโอเค และกล่องนี้ก็คือนะฮะผมจะแกะให้ดูแบบ real time เลย unbox เลยดีกว่า ตอนนี้ก็เสียงลูกชายอีกแล้วนะฮะ และนี่ก็คือ อันนี้คือปลอกสูบผมตั้งไว้ดีกว่า จะได้ง่ายๆ ตัวนี้คือ ปลอกสูบนะฮะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ ซึ่งตัวนี้ปลอกนี้ก็จะใส่กับจอห์นเดียร์คันนี้เลย ก็เรียบๆวิธีการก็คือ ดูดปลอกตัวนี้ออกไปเลยครับดูดปลอกเก่าออกใส่ปลอกใหม่เข้าไปฮะโดยที่เราไม่ต้องไปเข้าโรงกลึงเพื่อ คว้านเสื้อสูบแล้วตีปลอกเข้าไปใหม่ อันนี้คือตอกปลอกเดิมออก แล้วก็ใส่ปลอกใหม่เข้าไปก็กลายเป็น standard เลยนะฮะ อ่าอีกกล่องหนึ่งนะฮะอีกกล่องหนึ่งก็เป็นตัวนี้นะครับ อีกกล่องก็จะประกอบด้วยตัวนี้นะครับอีกกล่องก็จะเป็น ชุดลูกสูบ อันนี้จะมีติ่ง ติ่งนม ติ่งนมหรือเปล่า แล้วก็มีแหวน แล้วก็มีสลัก สลักลูกสูบนะฮะ จะเป็นอยู่ในครบเซตนี้ก็คือจะประกอบด้วยหนึ่งลูกสูบ ปลอกสูบแล้วก็ O-ring O-ring นะฮะ สามเซตสามชิ้นนี้นะฮะ ถามว่าชุดนี้เท่าไหร่ชุดนี้ผมขายอยู่ สามพันสามร้อย บาทนะครับ นั่นก็คือชุดสามเนี่ยสามลูกสูบเนี่ยก็คือจะตกอยู่ที่ เก้าพันเก้า เก้าพัน เก้าพัน เท่าไหร่วะ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะ <laughs> น่าจะมางงอีก ก็คือ เก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะฮะสำหรับสามลูกสูบ เพื่อที่จะมา maintenance เครื่องยนต์ John Deere ห้าสามหนึ่งศูนย์คันนี้ เอาบอกไว้ก่อนนะครับลืมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าห้าสามหนึ่งศูนย์คันนี้จองไปแล้วนะครับ มีลูกค้าจองแล้วนะครับส่งอุดรนะครับคันนี้ ก็ ยังไม่ลงขายเลย ยังไม่ได้ลงในเน็ตเลย ขายละ สำหรับ รถจอห์นเดียร์ที่ซื้อกับ Tractor BOYz นะ แล้วก็จะมีนะฮะนี่ก็เป็นชาร์ปอก ก็จะเปลี่ยนไปให้นะครับ ชาร์ปอกของจอห์นเดียร์กล่องนี้ตกอยู่ที่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง ร้อยห้าสิบบาท ชาร์ปอกแท้จอห์นเดียร์ ไม่แพงนะครับซื้ออะไรกับผมไม่แพงนะ อะไหล่แท้ด้วยนะฮะ ชาร์ปอกเสร็จก็มีชาร์ปก้านต่อนะฮะก็ ไม่กี่บาทครับร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันสำหรับชาร์ปก้าน นี่ครับชาร์ปก้าน ชึบ อันนี้จะเป็น standard หมดเลยนะฮะไม่ได้มีการ oversize ขึ้นมายังเป็น standard อยู่ ชาร์ปก้านนะจ๊ะ ของแท้ ก็มี นี่ครับตัวนี้จะเป็นซีลคอหลังนะครับก็ไม่กี่ร้อยฮะซีลคอหลัง เช่นเดียวกันซีลคอหน้าก็ไม่กี่ร้อยนะฮะ กันลุน ก็ไม่กี่ร้อย ซึ่งโดยหลักๆอะไรจอห์นเดียร์นะปัจจุบันนี้ราคามันถูกมากสำหรับเครื่องยนต์รหัสสามศูนย์สองเก้านะฮะเรียกได้ว่าถูกจริงๆสำหรับรถรุ่นนี้ใครที่ว่า สนใจอะไรรถจอห์นเดียร์ก็ติดต่อผมมาได้ครับ Line OA อ่าเติม แอด แล้วก็ Tractor BOYz เข้าไปด้วยนะฮะถ้าใครอยากสนใจรถแทรกเตอร์ John Deere ก็เติม แอด แล้วก็ Tractor BOYz เช่นเดียวกัน รอบนี้ก็ยังไม่ได้ทำการประกอบนะครับเพราะว่าช่างปิดสงกรานต์อยู่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เป็นขั้นตอนการทำของเครื่องยนต์ตัวนี้เดี๋ยวจะพยายามอัดคลิปไว้ให้แล้วกันเพื่อให้ทุกท่านน่ะได้รู้ว่าการทำเครื่องยนต์ของจอห์นเดียร์นั้นมันไม่ได้ยากอย่างที่คิด มันง่ายมากมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนแล้วก็อะไรมันก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดสำหรับ การทำรถการทำเครื่องยนต์จอห์นเดียร์รหัสสามศูนย์สองเก้านั่นเองคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากก็มีเท่านี้ครับแค่อยากจะมาลงให้ดูว่า สนใจอะไรแท้จอห์นเดียร์ก็ติดต่อ Tractor BOYz ได้สนใจอะไร สนใจรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ก็ติดต่อ Tractor BOYz ได้นะฮะ หรือมีใครมีคำถามสงสัยก็พิมพ์ไปที่ Line แอท Tractor BOYz เช่นเดียวกันก็ มันจะติดที่มือถือเครื่องหลักของผมเลยสำหรับ Line แอดตัวนี้นะครับติดต่อผมได้ตรงนั่นเองเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆง่ายๆนะฮะไปก่อนละจ้าจ้า